รถไฟมาแล้วพี่น้องอ้าวรถไฟมาแล้วครับพี่น้อง อ้าวไปแล้วรถไฟไม่รับเลยนะครับพี่น้อง อ้าวหากบคือเก่าตัวนะครับพี่น้อง ไปพี่น้องหากบคือกันครับพี่น้อง กับบรรยากาศหากบยามบ่ายๆพี่น้อง นะครับกับรถไฟพี่น้อง หากบแถวทางรถไฟครับพี่น้อง มาพี่น้องเอ้ย หากบแบบนี้แหละครับ นะครับตามธรรมชาตินะครับพี่น้อง อ้าว โอ้ งัวก็หลายแถนะครับพี่น้อง นะครับ ไปพี่น้อง ตามดูครับ คนหากบพี่น้อง เอาไปสิหมานพี่น้องมาเบิ้งเอา นะครับ รอบบ่ายพี่น้องรอบบ่ายๆครับพี่น้อง ห้อยหลายพี่น้อง ยังไม่เห็นกบครับ รอบบ่ายครับพี่น้อง แถวกระโดนข้อครับ มาเด้อพี่น้องไปอยากหาเห็ด หากบครับไม่ได้หาเห็ด ไปสิหมานก่อนเนาะนี่ เอา พี่น้อง พูนทางพูนก็ทางพูนนะครับพี่น้อง เอา ไปสิหมานกันพี่น้องเบิ้ง อิหยัง เสียงดังแทบ อุ้ยกบใหญ่พี่น้อง นี่ครับ กบใหญ่เขียดใหญ่ เสียงดังปั๊บ โอ้ ไปครับพี่น้อง พูนทางพูน ไป เลยครับพี่น้องแถวรถไฟครับพี่น้อง โอ้ลมก็แห้งครับ ลมก็แห้งพี่น้อง ได้แล้วพี่น้องอุ้ย ได้แล้วได้แล้วแล้วว้ายมาแล้วมาแล้วพี่น้องโอ้ยโชว์เนี่ยคือหมาแต่ว่าอ๋อนี่โอ้ใส่เยื่ออย่างคือหมาแท้ว้าย สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ย
แกะมาภูมิมองอาจารย์
โอ้ยทั้งหากบทั้งหาปลาพี่น้องมามามาแล้วครับพี่น้อง ว้าย ซอยการทำมาหากินนะครับ โอ้ย ของแท้ของแท้ครับพี่น้อง นี่แหละของแท้ นะครับพี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง
พุ่มแต่ถ้า ได้ก็ ถ้าค่อยตามใจจะกลับมาได้
เอา นั่นแหละเอาโชว์หน่อยต้าอุ้ยเจ้าเนี่ยไม่โชว์เลย เอาว่าไง ไปแล้วครับพี่น้องหาเบิ้ง ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้วได้อีกแล้วนี่เห็นบ่คนสิหมานนั่นเห็นบ่ อู้ตัวที่สองแล้วพี่น้อง
สเกล
ว้ายแน่นอนเลยเว้ยตัวที่สองแล้วพี่น้อง คักๆเลยหากบหากบทั้งหากบทั้งได้ปลาครับพี่น้องอ้าววันนี้วัน วันเสาร์ครับวันเสาร์อุ้ยแน่นอนเลยครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับพี่น้องฝีมือ เซียนครับ
ภูมิม้วนภูมิภูมิม้วนม้วนด้วยเด้อ
โอ้ แน่นอนเลยครับพี่น้อง รถไฟก็สิมาแล้วครับพี่น้องรถไฟก็สิมาเหมือนกันนะครับ
เอาแล้ว
มาเลยพี่น้องโอ้รถไฟก็มาพี่น้อง
เองน้ำกัด
รถไฟก็กำลังจะมาพี่น้อง อุ้ย ใส่เบ็ดก็หมานครับพี่น้องหากบก็หมานครับมือนี่ โอ้พี่น้องเอ้ย แน่นอนเลยครับ สปีดด้วยความเร็วนะครับพี่น้องมือนี่ โอ้ แน่นอนเลยครับ หาปลากระหมานครับพี่น้องเอ้ย แน่นอนเลยครับพี่น้องโอ้เสียงไว้ครับพี่น้องมาแล้วครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้ ไปแล้วนะครับพี่น้องโอ้สวัสดีครับหมานหมานพี่น้อง